เราอยู่กับไฟฟ้ากันทุกวันเลยนะครับ เป็นพลังงานที่ขับเคลื่อนแทบจะทุกอย่างในชีวิตเราเลย แต่เคยหยุดคิดกันไหมครับว่าเอ๊ะเจ้าพลังงานที่มองไม่เห็นเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไร แล้วมันมีอันตรายอะไรซ่อนอยู่บ้าง วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับมันให้ลึกซึ้งขึ้นกันครับ นี่เป็นคำถามที่สำคัญมากๆเลยเนาะ เพราะการที่มันมองไม่เห็น ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่มีอันตรายนะครับ การเข้าใจไฟฟ้าอย่างถูกต้องนี่แหละ คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดเลย เอาละครับ ก่อนที่ไฟฟ้าจะมาถึงปลั๊กไฟให้เราเสียบชาร์จมือถือ หรือเปิดแอร์กันสบายๆเนี่ย รู้ไหมครับว่ามันต้องเดินทางผ่านอะไรมาบ้าง เรามาลองตามรอยการเดินทางของไฟฟ้ากันดูดีกว่า จะได้เห็นภาพรวมทั้งหมดครับ ระบบไฟฟ้าเนี่ยนะครับ หลักๆ เลยมีอยู่ สาม ส่วนครับ เริ่มจากต้นทางเลยก็คือการผลิตที่โรงไฟฟ้าต่างๆ พลังงานที่ได้ก็จะถูกส่งผ่านสายส่งไฟฟ้าแรงสูงที่เห็นกันตามเสาใหญ่ๆนั่นแหละครับ และสุดท้ายก็คือการจ่าย ที่จะลดแรงดันไฟฟ้าลง แล้วกระจายไปตามบ้านเรือน โรงงานให้เราได้ใช้งานกันนั่นเอง ทีนี้ไฟฟ้าก็มี สอง แบบหลักๆนะครับ คือกระแสตรงหรือ DC อันนี้จะไหลไปทางเดียวตรงๆเลย อย่างในแบตเตอรี่รถยนต์หรือถ่านไฟฉาย กับอีกแบบคือกระแสสลับหรือ AC อันนี้แหละครับคือไฟฟ้าตามบ้านเรา ที่กระแสมันจะไหลกลับไปกลับมา ซึ่งแม้ว่าทั้งสองแบบจะอันตรายเหมือนกันนะ แต่เจ้ากระแสสลับที่บ้านเราเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยล่ะครับ และเนี่ยครับคือประเด็นสำคัญ ไฟฟ้ากระแสสลับที่ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์แบบที่ใช้ในบ้านเราเนี่ย มันดันไปเข้ากันได้พอดีกับจังหวะการทำงานของหัวใจเรา พูดง่ายๆคือมันสามารถเข้าไปก่อกวนการเต้นของหัวใจได้ง่ายกว่ากระแสตรงมาก จนอาจทำให้เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะแบบรุนแรง ที่เรียกว่า ventricular fibrillation ซึ่งอันตรายถึงชีวิตเลยครับ แล้วถ้าถ้าเกิดว่าร่างกายของเราดันกลายเป็นส่วนหนึ่งของวงจรไฟฟ้าขึ้นมาล่ะครับ จะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันในหัวข้อนี้กันต่อเลยครับ หลายคนอาจจะเข้าใจผิด คิดว่าโวลต์หรือแรงดันไฟฟ้าสูงๆ คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้วเนี่ยตัวแปรสำคัญที่ตัดสินความเป็นความตายเลยก็คือ ปริมาณกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านร่างกายเราต่างหาก ซึ่งหน่วยของมันคือแอมแปร์ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ที่ระดับแค่ หนึ่ง มิลลิแอมแปร์หรือ หนึ่ง ในพันของแอมแปร์เนี่ย เราจะแค่เริ่มรู้สึกจี๊ดๆเหมือนมีอะไรมาทิ่มเบาๆ หรือรู้สึกชาๆ แค่นั้นเอง ยังไม่เป็นอันตรายอะไรครับ แต่พอขยับขึ้นมาเป็น สิบห้า มิลลิแอมแปร์ตรงนี้เลยครับคือจุดอันตรายที่เรียกว่า let go threshold กล้ามเนื้อของเราจะหดเกร็งอย่างรุนแรงจนควบคุมไม่ได้ทำให้เราปล่อยมือออกจากสิ่งที่จับอยู่ไม่ได้ ยิ่งปล่อยไม่ได้นานเท่าไหร่ ร่างกายก็ยิ่งได้รับกระแสไฟนานขึ้น อันตรายก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณเลยครับ พอมาถึง เจ็ดสิบห้า มิลลิแอมแปร์คราวนี้มันไม่เล่นงานแค่กล้ามเนื้อแล้วครับ กระแสไฟจะพุ่งตรงไปรบกวนการทำงานของหัวใจโดยตรงทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะอย่างรุนแรงจนไม่สามารถสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายได้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว ระดับนี้มักจะทำให้เสียชีวิตครับ และถ้ากระแสไฟฟ้าสูงเกิน ร้อย มิลลิแอมแปร์ขึ้นไปเนี่ยเออบอกได้คำเดียวว่าหายนะเลยครับ หัวใจจะหยุดเต้นทันที แล้วความร้อนมหาศาลจากกระแสไฟจะทำให้เกิดแผลไฟไหม้ที่รุนแรงมาก อาจจะลึกไปถึงอวัยวะข้างในได้เลย พอเรารู้ถึงความน่ากลัวของมันแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะป้องกันตัวเองยังไงดีคำตอบอาจจะใกล้ตัวกว่าที่คิดนะครับ มันเริ่มต้นจากจิตสำนึกด้านความปลอดภัยของเราเองนี่แหละครับ จิตสำนึกที่ว่าเนี่ยมันมีเสาหลักอยู่ สี่ อย่างด้วยกันครับ อย่างแรกคือความรอบคอบ ต้องเช็คอุปกรณ์ เช็คขั้นตอนทุกครั้งก่อนใช้ สอง คือความไม่ประมาท อย่าคิดว่าทำบ่อยแล้วจะชินจนข้ามขั้นตอนได้เด็ดขาด สาม คือการมีวินัย คือต้องทำตามกฎความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดเสมอ และสุดท้ายที่สำคัญมากคือ ความรับผิดชอบ ทั้งต่อตัวเองและคนรอบข้างครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ อุปกรณ์ป้องกันดีแค่ไหน หรือกฎระเบียบจะเข้มงวดเพียงใดก็ไม่สำคัญเท่ากับทัศนคติของเราเอง ทัศนคติที่ใส่ใจ และตระหนักถึงความปลอดภัยอยู่เสมอ นี่แหละครับ คือรากฐานที่แข็งแกร่งที่สุดในการป้องกันอุบัติเหตุทางไฟฟ้า เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันนำเรากลับมาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับว่า ความปลอดภัยทางไฟฟ้าที่แท้จริงแล้วเนี่ย มันเริ่มต้นที่ใครกันแน่คำตอบก็ชัดเจนมากครับ มันเริ่มต้นที่ตัวเราทุกคนนี่เอง